วันนี้จะมาบอกวิธีทำข้าวต้มมัดให้ข้าวเหนียวนุ่ม ความมันมาจากหัวกะทิ หวานกำลังดีอร่อยทำขายได้เลยค่ะ เราก็จะใช้ข้าวเหนียว สองกิโล ไม่ต้องแช่นะคะ ล้างน้ำให้สะอาดสัก สามสี่ น้ำ พักไว้ หัวกะทิ สองกิโล น้ำตาลทราย ห้าหรือหกขีด เราลดเราเพิ่มได้นะคะ ความหวาน แล้วก็จะมีเกลือ สองช้อนโต๊ะ เราเอาใส่พร้อมกับกะทิเลย เราก็ให้กะทิของเราเดือดผุดๆแบบนี้ก่อนนะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลย เราก็ทำไฟปานกลางนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวเหนียวของเราจะไม่ติดกระทะนะคะ ก้นกระทะเนี่ยค่ะ เราจะเอาไปห่อข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวเหนียวของเราจะเหนียวนุ่มมากเลย หวานมันกำลังดีเลยนะคะ ลองทำทานดูหรือทำขายก็ได้ค่ะ